ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมเดี๋ยวจะมาทดลองไมค์ให้ดูนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบไมค์เข้าไปเลยนะเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเสียงจากโทรศัพท์มือถือ iPhone เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไมค์เข้าไปนะครับผมปึ๊บอ่ะก็จะเอาตัวรับสัญญาณนะครับเสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับแล้วก็อันนี้เป็นไมค์นะเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ไมค์ก็เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปนะ เสียบเข้าไปปึ๊บ อ่ะตอนนี้ผมก็เสียบตัวไมโครโฟนเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวงเวียนหาดอมราซึ่งเป็นจุดชมวิวของบริเวณจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นป้อมพระจุลนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีเรือนะครับผมกำลังลากเรือโป๊ะนะครับผมเพื่อจะไปส่งสินค้านะครับเข้าไปที่พื้นที่กรุงเทพนะครับผมหรือว่าพื้นที่ชั้นในนะครับถ้าเกิดไปทางนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของกรุงเทพนะจะเข้าไปที่กรุงเทพนะครับผมถ้าไปทางซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นการออกไปที่อ่าวไทยนั่นเองนะครับผมตอนนี้เสียงที่ท่านได้ยินอยู่เป็นไงบ้างครับชัดเจนไหมครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทดลองตัดสัญญาณระดับที่หนึ่งนะครับผมก็กดไปด้านข้างนะครับทีหนึ่งนะปึ๊บอ่ากระพริบหนึ่งครั้งนะครับก็เริ่มตัดสัญญาณแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมเสียงลมนะครับผมเบาลงหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นการตัดสัญญาณขั้นที่หนึ่งนะตัดสัญญาณระดับที่สองนะครับกดไปทีนึงนะครับไฟสีเขียวจะกระพริบสองทีอ่ะอันนี้ก็เป็นการตัดสัญญาณระดับที่สองนะครับผมเสียงลมเป็นไงบ้างครับตอนนี้เสียงลมเบาลงไหมครับแตกต่างจากระดับที่หนึ่งยังไงบ้างต่อมานะครับตัดเสียงรบกวนระดับที่สามนะครับกดไปหนึ่งครั้งนะไฟสีเขียวจะกระพริบสามครั้งนะครับผมอันนี้ก็เข้าสู่ระดับที่สามแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมอยู่บริเวณอ่าวไทยนะตอนนี้นะครับผมก็มีลมนะครับแล้วก็มีเสียงเรือนะเป็นยังไงบ้างครับระดับที่สามอีกโหมดนึงนะครับผมอันนี้เป็นโหมดพิเศษนะครับก็จะเป็นโหมดแบบ Echo นะกดเร็วๆสามครั้งนะครับผมจะเป็นเสียง Echo นะครับ เสียง Echo ไหมครับผมอ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณปากแม่น้ำอ่าวไทยนะครับผมทางซ้ายเนี่ยเราจะออกไปบริเวณอ่าวไทยนะทางขวาเราก็จะเข้ากรุงเทพนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองถอยห่างออกไปจากโทรศัพท์มือถือนะครับผมเพื่อดูระยะของสัญญาณนะเดี๋ยวผมจะติดไว้ที่ปกเสื้อแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วผมก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งไมโครโฟนตัวนี้นะครับจะรับสัญญาณได้ไกลนะครับผมประมาณยี่สิบเมตรเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็ออกห่างมาประมาณนี้แล้วนะก็ออกมาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วนะครับผมจากโทรศัพท์มือถือนะครับผมตอนนี้ผมก็พาทุกคนนะครับผมมาชมวิวนะครับผมที่บริเวณหาดอมรานะครับผมไทยบ้านสมุทรปราการนะครับผมใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับผมสำหรับไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนแบบนี้นะครับผมหรือว่าไมค์ไร้สายแบบหนีบปกเสื้อนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจไมโครโฟนแบบนี้นะครับผมก็สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ